แม่ยังฟ้าตัวนั้นคือสีเปียกๆ
เพิ่นพูดเอาเล่นแล้วตัวนี้
อ๋อ เออ เฮานั่นแนวเทชนี่รถขี่มันน่ะก็อยู่ไปใส่หม้องใดมันเป็นน้ำ กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เบิดสมองสุวรรณว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่งหรือว่าสิเป็นพี่น้องลาวพี่น้องไทย อยู่ทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียงไชใจเกินร้อย V2 อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวเวียงมื้อนี้ตอน ยามเช้าพี่น้องเอ้ยแวะเวียนเข้ามาอัปเดตทางนี้ เฮือนแม่จอนเนาะ ก่อนบ่าวเวียงสิไปทำภารกิจอื่นอีกเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งมาชม อยู่ทางบ้านทางเฮือนของแม่จอน แล้วก็ จังสิได้ไปทำภารกิจพุ่นแหละพี่น้อง มื้อนี้ สิขึ้นไปทางบ้านดงหมากแงวเนาะพี่น้องเนาะ แวะเวียนเข้ามาทางนี้ก่อนมาเบิ่งน้องๆเฮ็ดเวียกยามเช้าให้ FC เบิ่ง คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยติดตามกันเช่นเก่าเช่นเคยหั่นแหละพี่น้องเนาะ หลายๆคนหลายๆท่าน ก็ เข้ามาเบิ่งทีมช่าง เฮ็ดเวียกคอยมาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะทุกคนพี่น้องเอ้ย คอยให้กำลังใจและความห่วงใยเนาะพี่น้องเนาะ ฝาก คือการกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เนาะพี่น้อง เข้ามาหาหรือว่าแนวใดก็แล้วแต่พี่น้องเฮาก็ขอขอบมุกขอบใจหลายขอขอบมุกขอบใจ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ คือว่า ทางลุงเราเมื่อบ้านเมื่อเช้า เมื่อบ้านแต่ว่า ยังเหลือลุงสร้างผู้ใหญ่สองคนอยู่พี่เนาะ กับน้องจ้อยน้อง จา น้องไสละน้องสวยทองคือสิเมื่อนำลุงสร้าง ลุงแก้วเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ยังบ่ได้เจาะน้ำก็บ่เวียงโทรไปถามรถเลย รถเพิ่นยังซ่อมบ่แล้ว มีแต่ว่า เบิ่งต่อไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปว่าเป็นอะไร การเก็บกวาดเฮาบอกให้เพิ่นเฮ็ดให้เป็นระบงระเบียบเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าทุกอย่างเนาะพี่น้องทางบ้านทางเรือนของแม่จอนเฮาให้เพิ่น พยายามเมี้ยนกวาดช่วยกัน แล้วจัง ไปเบิ่งไปชมนำกัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้อง เฮาก็พยายามเบิ่งสิ่งเบิ่งของ หรือว่าสิ่งของที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่มอบให้ทุกอย่าง เพราะว่าเฮาก็ได้อันนั้นพี่น้องเอ้ย ได้มาทำภารกิจอยู่นำนี่ ก็จนกว่าสิแล้วเสร็จสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางบ้านทางเฮือนของแม่จอน แต่จั่งสิได้ไปดำเนินการอยู่บ่อนอื่นต่อ ก็สิได้ร่วมงานกับลุงช่างไปนี่ก็ล้นเติบเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานช่างเฮามีแต่ว่าเบิ่งกันต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปอัปเดตเบิ่งน้องๆเฮ็ดเวียกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เมื่อวานนี้ก็หลังจากที่บ่าวเวียงได้บอกได้หยังเพิ่นแล้ว เพิ่นก็เก็บไม้เก็บหยังไว้ให้มันเป็นระบบระเบียบ ไม้ที่ว่าทางลุงช่างเพิ่นได้จัดแจงออกมาแยกออกไป แล้วก็ให้เป็นระบบระเบียบ ก็เมี้ยนไคกว่าถิ่มบ่ย่างบ่ยาย สมมุติต่อไปเฮาอยากเฮ็ดเก้าอี้นั่งมาหยังก็ได้นะ ชนไม้ชนหยังที่ว่าอันนั้น นี่เพิ่นเอามาผ่ามื้อเช้านี้ เพิ่นมาซอยมื้อเช้านี้เฮ็ดไม้เน็ต ไป เข้ามาทางนี้อีก ยามเช้าพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย โดย เป็นหยังคือเหยียดแข้งเหยียดขา
โอ้ย แม่เจ็บว่าอยู่บ่อนสักยานี่ ลอยลงมาสิ
สักยา
เอาหว่างสักนี่ลูกเอ้ย
อ๋อ
ไข้อยู่นี่ คืนมาก็เจ็บทุกปี ยานวดก็จะเบิดเป็นกล่อง
มันมึนบ่
โดย ดีแล้วก็เฮาย่างไปสิก็สิขนองนั่นสิ สิ คันเฮายืนน่ะ เฮ็ดในเฮ็ดได้อยู่ เฮ็ดเวียกค่ะ เบิดในหนึ่งในหนึ่งแม่ว่า โอ้ย สัตว์พญา ปวดเลยนี่ บ่อนสักยานี่ปวด
โดย
เจ็บครบเจ็บแฮน แต่ว่าซ่านดินแล้ว แล้วก็มานั่งนี่อีก ยังสิซ่านบ่สิเพื่อนตั้งอันไหนกระปูยังอีก แม่สิปกน้ำมันน่ะ
โดย
มันเพียงบ่ให้มันมีน้ำไหลเข้า อันนี้นี่ นี่ซ้ายนี่ลูก ย่านมันเปียก มันก็ไหลไปเบิดแล้ว
โดย
นี่เฮาก็ซ่านตัวนี้ ตัวนั้นก็ซ่านน้อยๆ นี่ เอาที่ว่านั้นก็พุยหนีก่อน มันสิซ่านขึ้น
เพิ่นไปใช้ชายเทียงนี่คือเงียบแต่มื้อนี้
ออกนาแล้วบัดนี้น่ะนะ บัดมื้อก็ยังสิคือเข้ามาอยู่
อ๋อ
มันไข้ได้แล้ว เอาออกนา มันได้สองคืนน่ะดี
ออกไปนอนอยู่นาสองคืนแล้ว
เออ โดย คันบ่จำเป็นมันก็บ่เข้ามาดอกมัน คิดได้อยากตายอีหลี
มีไฟมีหยังบ่อยู่นา
มี
โอ้ เอาไฟลงแล้ว
บ่ อยู่นา อยู่นาเขา เถียงเขา ลูกเอ้ย เถียงตัวเองนั่นอยู่พุ้น
อ๋อ
เฮ็ดนาเขา เฮ็ดนาเขาแล้วอยู่เถียงเขา
อ๋อ เราเฮ็ดนาคนอื่น
โดย นาตัวเองก็บ่หลายลูกเอ้ย มันเล็กน้อย
พี่น้องเอ้ย
จ้า
เวียนเข้ามาทางห้องตัวนี้แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเรียบร้อย เฮ็ดหน้าต่างสองอัน เดี๋ยวรอเพิ่นก่อตัวนี้ขึ้นมาเต็มแล้วก็จังสิได้ ตั้งอัน เทคานตั้งลูกแก้วขึ้นเนาะพี่น้อง เอาเบิ่งทางน้องๆสาบ ทางพี่ก่อน สบายดีเด้อน้องจ้อย
โดย สบายดี
เลย นั่นเดี๋ยวมาใส่ตัวนี้ต่อกันมา บ่โดนพี่น้องก่อน ไม่ยังฟ้าตัวนั้นคือสีเปียกๆนี่
เพิ่นไปพูดเอาเล่นแล้วตัวนี้
อ๋อสิไปสาฟ้านั่นโต
โดย
อ๋อ เลย เอาพี่น้อง เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวไปสาฟ้าในเนี่ยโต เป็นฟ้าสูงนี่ ฟ้าสูงนี่คือสีอัน นั่นแหละบัดนี้ ฟ้าสูงนี่คือสี เรือฟ้าในนี้ แล้วก็เรือที่ว่าพวกที่ว่ายังไม่ได้ก่อนี้นะพี่น้อง ที่ยังไม่ได้ก่อ
ไม่ใช่ไม่จอย เขาบอกปูนใช่ไหม
บอกปูนบ่ จะบอกปูนบ่
บ่
<laughs> ໄດ້ດິນບລັອກຕົວນີ້ເອົາໄປໂຮມໝູ່ມັນ ໄປໂຮມໄວ້.
ລະຈ້າ ອອກມາໄດ້ໄໝ?
ນ້ອງຖ້ວຍໄປໃສຊະ? ນ້ອງຖ້ວຍເມືອນຳລຸງບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ
ກັບເມືອບ້ານ ກັບມາເບິ່ງອ້າຍ ອ້າຍຕົວກັບອາການເກົ່າອີກແລ້ວ.
ບໍ່?
ໂດຍ. ໄປທອງບໍ່ໄດ້ລົງ ບໍ່ໄດ້ລົງມານຳມື້ນີ້ກະ. ມື້ອື່ນມື້ຮື.
ໂດຍ. ແຕ່ລຸງນະຊິລົງມາບໍ່ມື້ນີ້?
ມາແລ້ວ ມາຮອດທີ່ບຸນເຮືອງແລ້ວ.
ອໍ ແຕ່ວ່ານ້ອງຖ້ວຍນັ້ນບໍ່ໄດ້ມາເນາະ.
ໂດຍ. ຢູ່ເອົາອ້າຍໄປຫາໝໍ.
ເພິ່ນໄປອັນຫາໝໍນີ້ ເພິ່ນໄປຫາໝໍແບບໃດນ້ອງລະ?
ໄປແບບທົ່ວມານະ ຫາເປົ່າເຂົ້າອັນສັກຢາ ສັກຢານະ.
ອໍ
ສັກໄປແລ້ວທີໜຶ່ງ ຫາຍໄປພໍດີທິດໜຶ່ງ. ປົກກະຕິທິດໜຶ່ງເວົ້າຫຍັງໄດ້ສະບາຍ. ບໍ່ໄດ້ແບບຄືເກົ່າ ມັນນີ້ແບບກັບມາຄືເກົ່າ. ແຕ່ເບິ່ງຄືຊິແມ່ນເບິດລິດຢາແລ້ວກັບມາຄືເກົ່າ.
ອໍ
ສັກໃຫ້. ໂອ້ໂຫ ເນາະ.
ແລ້ວເປັນອາການແບບໃດ ແບບຄ້າຍໆຜີເຂົ້າບໍ່ ຄືແນວໃດ?
ໂດຍ ອາການແບບຫຼອນໆນະເບິ່ງ.
ເອີ
ຫຼອນ ປະສາດຫຼອນ ປະສາດຫຼອນ ນ້ອງຫຼ້າວ່າປະສາດຫຼອນພຸ້ນແຫຼະ. ແບບ ຫຼືວ່າລາວເຫັນໃນຕາລາວກໍບໍ່ຮູ້ ລາວວ່າມີຄົນຢາກມາເອົາຂ້ອຍ ລາວວ່າ. ບາງທີກໍເມີລອຍໄປຜູ້ດຽວໄດ໋. ຄັນເມີລອຍກໍເມີແບບຍ່າງໄປຜູ້ດຽວໄດ໋ ຕາກໍລອຍໄປເລີຍ.
ໄມ້ໂຕນີ້ເອົາໄປ ອັນ ຄຳວ່າເພິ່ນພໍເພິ່ນຊອຍເຮັດຫຍັງກະໄປເພິ່ນນັ້ນໂລດ ພໍໄມ້ໂຕນີ້ ແມ່ນ ວ່າເພິ່ນຢາກນັ້ນ ລາງເທື່ອກໍໄວ້ໄປຕໍ່ຢູ່ເບື້ອງນັ້ນ ໄວ້ໄປຕໍ່ບັດເບື້ອງເຮົາກໍອອກນະ ບໍ່ໄດ້ຊິໃຫ້ລຸງລາວໄລ່ໃສ່ກັນເລີຍ ເພາະຍັງຊິຊື້ໄມ້ເຂົ້າມາ ວ່າມັນຍັງຊິມີໄມ້ໃຊ້.
ໃຊ້ຄິດຂວດເຫຼົ້າບໍ່ອະນາໄມ.
<laughs>
ซื้อมาลาบ่กินขวดเหล้า
เนาะมันหลายกินเป็นอยู่เชียว
เตะผ้าเด้อหำเด้อผ้า
มันหลายกินเป็นดอกเหรอ
FC เพิ่นว่าแนะนำว่าอันลุงแก้วคือเราคือบ่เอาไปอันปัวอยู่ฝั่งไทยเพิ่น
โดยเพิ่นแนะนำมาหลายอยู่ คันไปมันใช้บัตรนำบ่ เดี๋ยวเฮาบ่มีบัตรบ่มีบัตรท่องเที่ยวเด้
แม่นๆต้องได้เล่นนั่นคำเฮาไปแถวใกล้แถวมุกนี่บ่ได้ใช้อันเฮาก็ใช้ใบขาวเฮ็ดใบขาวหนังสือผ่านแดนไป เด็กน้อย ถ้าเฮาไปไกลขอนแก่นเฮาก็ต้องใช้บัตร
คือว่ามันต้องใช้เงินนะไปนะ
มันใช้เงินหลายคือว่านะ แม่น ง่าย เฮ็ดหยังกะ คุมื้อนี้ โบกฟ้านี่ยามเช้าพี่น้อง เข้ามา เพิ่นสิอัน โบกเบื้องในพุ่นเดี๋ยวเวียงสิเข้ามาเบิ่ง ทางในพี่ น้องๆฮอนทราย เข้ามาทางก็ มาอันนี้ เดี๋ยวตัวนั้นน่ะเพิ่นสิมา โบกฟ้านี่บัดนี้ ฟ้านี่เต็มก็เหลือแต่ล้านเดียวเหลือแต่ล้านนี่ทันใดนั่น ห้องตัวนี้เป็นห้องเงิน พ่อห้องแม่ของไอ้จอนเนาะเป็นห้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็สิงามแน่พี่น้องเอ้ย บ่อันมีสองประตูเนาะพี่น้อง มีสองประตูนี่คือว่าคักคือว่างามอยู่พี่น้อง เนาะจังใดก็ ถือว่าคักขนาดพี่น้องเนาะถือว่าคักสมบูรณ์แบบ ห้องได้เพิ่นว่าบางคน FC เพิ่นว่าเป็นหยังอัน คือเห็นห้องอยู่นอกเพิ่นว่าห้องน้ำมาอยู่ทางใน มันต้องได้ออกมาจากห้องนี้แล้วจังเข้าพี่ อันนี้ก็ เป็นเฮือนของเจ้าของมันก็บ่ยากดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ยากดอกถ้าว่าสิเข้าห้องน้ำห้องในนะพี่น้องเอ้ย ถือว่าคักอยู่ดอกเนาะ เฮาจังไปเฮ็ดอยู่ไปเข้าอยู่เบื้องนั่นก็ได้ลงมาพี่เฮาบ่อยากเข้ามาเฮือนใหญ่เฮาไปไขเอาทางนี้ก็ได้เฮาเฮ็ดประตูก่อนเฮ็ดล็อกไว้ เนาะพี่น้อง ก่อนเฮ็ดล็อกไว้ เนาะพี่น้องเนาะก็ ถือว่า นั่นพี่น้องเอ้ย ทางห้องครัว ห้องน้ำ ມັນກໍເລີ່ມແໜ້ນເລີ່ມຫຍັງແລ້ວແຖວນີ້ ເອົາດິນເອົາຫີນມາໃສ່ ມັນເໝັນມື້ນັ້ນເນາະ ມັນເປື້ອນແຮງ ເອົາຫີນເອົາຫຍັງມາໃສ່ກໍຄືວ່າເລີ່ມແໜ້ນເລີ່ມຫຍັງ. ຝັ່ງນີ້ກໍສາບແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ອີກບໍ່ດົນພີ່ນ້ອງ ອີກບໍ່ດົນ ອີກບໍ່ດົນກໍຄືຊິໄດ້ຍ້າຍ ຊິໄດ້ເຄື່ອນທີ່. ແຖວນີ້ຍັງຢາກຕ່ຳຢູ່. ແຕ່ເຮົານັ້ນ ເຮົາເທໃສ່ນີ້ ລົດຂີ້ມັນນະກໍຍູ້ໄປໃສ່ ໝ່ອງໃດມັນເປັນນ້ຳ. ເອົາໄດ້ບໍ່? <laughs> ອຶບ <laughs> ມັກໂຈມນະນ້ອງຈ້ອຍນີ້. <laughs> ໂອ້ ຝາສູງຍັງເບື້ອງນີ້ນຳເດ້ນີ້ເນາະ ຝາສູງ
ກໍ່ຂຶ້ນວານ
<laughs> ເບື້ອງນີ້ອີກ ສາບທາງໃນນະ ມັນກັບຕົວນີ້ ມາຝາສູງຕົວນອກ ຖ້າສາບເບື້ອງນີ້ເຕັມແລ້ວນີ້ ຄືວ່າມາຖ່າຍຮູບເບື້ອງຂ້າງເລື່ອງນີ້ ຄືວ່າແລ້ວສົມບູນແບບເລີຍເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຫຼືອເພິ່ນສາບອີກຝານີ້ ຖ້າເພິ່ນສາບແລ້ວອີກ ຝານັ້ນມາຝານີ້. ນອນ ນອນຊາຍ.
ບໍ່ນອນພຸ້ນ. ໂອ້ຍ ໄກ່ໄປກິນ ໄກ່ໄປກິນນີ້ພໍ່ມັນກໍພໍຕາຍແລ້ວ ມັນເມົາ. ລາວຊິເບິດບໍ່ນີ້ເນາະ ແຕ່ລະມື້ບໍ່
ເບິດ ບໍ່ຍັງ ບໍ່ພໍຊ້ຳນະ.
ຮະ?
ບໍ່ພໍຊ້ຳ.
ຂອງເຂົານີ້ໃດ ປ້າເອົາມາກອກໂລດ ແລ້ວແຫຼະ. ໂນ່ ເຮົາເຂົ້າຕົ້ມຊ້ຳ ໂອ້ ປຸບປຸບປຸບແລ້ວ. ເຂົາກິນບໍ່ໄດ້
<laughs>
ເຂົາກົ້ນກົບເຂົານີ້.
คือว่า นั่นในเติบเอาดินไปใส่ทางนี้มันก็เป็นตาเบิ่งละใครแน่แล้วบัดแต่ก่อนมันเสียน ดุบแฮง เดือฟ้าสูงฝั่งนี้เดี๋ยวเพิ่นสาบเบื้องในแล้วเพิ่นมาสาบเบื้องนี้ก็ มันก็สีนั้นคือกันเนาะเดี๋ยวเพิ่นสาบตัวนั้นแล้วเพิ่นมาขึ้นฟ้าตัวนี้ ระวังทางบ่เจ็บระวังนะ เป็นง่ายลัง โอ้ยกระพุ้ยร่มลงหันพอแห้งอีก <laughs> เพราะว่าน้ำมันนั่น มันล้นลงมาทางนี้แหละยันชายมันย่วย มันบ่เจ็บ
ช่วยให้ล่ะ เอาเรื่องหมอเลย
มา เนาะ
เงินอยู่ประเทศยังงามมันบอกคือกันกับลูกไปยัง
ไปไว้ทางพุ่นก็ได้พ่อใหญ่
เนี่ยทาง
แม่เอาไว้รวมกันเด้อ เพราะว่ามัน ยังสิได้ไล่ใส่ไม้เครื่อง ตัวเกาะออกไปอยู่ นะพี่น้อง สิไปกัน
ไก่ขึ้นเครื่องไหนไก่กินก่อนไก่ขี่รถคันละขี่ไหน ไก่ขี่ใช้
แม่จ้อนนั่นได้ขึ้นไปละ เผาได้ยามเลย
ไม่ยากดอกเขาล่างกินเลยแหละ
ไก่ตัวใดขี่ใช่จัดการจดชื่อไว้เลยแม่จอน จดชื่อไว้เลย <laughs> ตัวใดขึ้นไปจดชื่อรถ <laughs> ตัวใหญ่ๆแห้งจดก่อนหมู่เลยตัวใหญ่ จังอิ่ม เจ้า พอเพิ่นประกอบตัวนี้แล้วเพิ่นสิไปติดตั้งอีก ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว สบายดีเด้อลุงโดย ยังซ่อมบ่แล้วรถเพิ่นกะลุงเอ้ย มื้อใดเพิ่นซ่อมแล้วก่อน
ไป ลาไว้ก็ชื่อไว้
<laughs> จดชื่อรถตัวใดขึ้น ตัวใดขึ้นเที่ยงด้วย ตัวใดขึ้นไปหาจอหันจอนี่ด้วยจดชื่อไว้เลย เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังสิไปไส
ไปเอาผักกระเฉด
อ๋อ ไปเลย ไปเลย
ผักกระเฉดอยู่ไส
หน้าป้าเอื้อย
น้ำ
บ่ระวังตกน้ำเด้ เอา ย่านว่าเด็กน้อยหั้นแหละ
หลายอยู่
พี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เข้ามาติดตาม คอยกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ต้นเสมอมาให้กำลังใจ ก็ฝากความห่วงใยถึงทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลายคลิปนี้กับพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเวียงเองก็ขอขอบมุกขอบใจทุกคนคือกัน ที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปและเข้ามาเบิ่งโฆษณา ให้บ่าวเวียงมีรายได้ พอได้มีเงินเติมน้ำเมือกน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบมุกขอบใจนำ FC หลายๆ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ ช่วงนี้ก็บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็มีแต่ธรรมชาติสีเขียวชอุ่มเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เว้าหลายยายกันห่าง เดี๋ยวสิได้ขอโตไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ